สวัสดีครับ ผมเป้ Pacific นะครับ วันนี้ผมจะมาแชร์ rack ที่ผมสร้างขึ้นมานะครับสำหรับยึดเต็นท์หลังคานะฮะ โดยการออกแบบของผมเนี่ย นะครับ ออกแบบให้ติดตั้งตัวเต็นท์เนี่ยนะครับ ให้ความสูงสูงสุดแล้วเนี่ยพยายามให้เสมอกับหัวเก๋งนะฮะเพื่อความสะดวกในการใช้งานและการทรงตัวของรถ แล้วก็ไม่โต้ลมนะครับ โดยผมติดตั้งกับ Ford Ranger Wildtrax ของผมนะครับ ติดตั้งร่วมกับตัว ตัวปิดกระบะของ Roller Master นะครับ ซึ่งผมออกแบบให้สามารถรับหนักรับน้ำหนักได้ เป็นอย่างดีนะฮะ ทั้งแรง ที่ทิ้งดิ่งลงมาในแนวแกน Y นะฮะ และแรงที่จะเกิดขึ้นในแนวแกน X ไม่ว่าจะด้านซ้ายด้านขวาหรือด้านหน้าด้านหลังของรถนะฮะ ก็พยายามคิดและออกแบบออกมาเนี่ยให้มีความแข็งแรง นะครับ ด้วยงบประมาณทั้งหมดที่ผมทำไปเนี่ยนะฮะไม่ถึง สองพัน บาท นะครับ คิดว่าใกล้ๆ สองพัน บาทแหละแต่แต่แต่ไม่เกิน สองพัน บาทนะฮะ ใน detail เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆกันนะครับ ครับ ก่อนที่จะไปดูเรื่องรายละเอียดในการ สร้างตัว rack ยึดเต็นท์เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมมาคุยเรื่องการรับน้ำหนักก่อนนะฮะ หลังจากที่ผมสร้าง สร้างชุด rack เสร็จเนี่ยนะครับ ผมได้ทดสอบโดยการ โดยการขึ้นไปยืนบนเหล็กกล่องเนี่ยนะครับ ตอนขึ้นไปยืนเนี่ยเราผมยังไม่ยึดตัวคาน rack ทั้งทั้งทั้งสองคานนะฮะ ผมขึ้นไปยืนบนกล่อง เฉพาะกล่องตัวนี้นะครับ ทีละจุดนะฮะสี่จุดนะครับ ดูขึ้นไปยืนเพื่อทดสอบดูว่า รางตัวเนี้ยนะฮะด้วยโครงสร้างด้วยโปรไฟล์ของตัวอลูมิเนียมโปรไฟล์ตัวเนี้ย มีการแอ่นมีการเสียรูปไหมนะครับ ปรากฏว่าตัวโปรไฟล์ของตัวอลูมิเนียมตัวนี้เนี่ยตัวตัวรางอลูมิเนียมตัวนี้เนี่ยไม่เสียรูปนะฮะแล้วก็มาดูเรื่องการถ่ายแรง ลงที่เสานะครับ ลงที่เสาทั้งสี่จุดเนี่ยนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรไม่มีระยะกลับไม่มีระยะแอ่นตัวทุกอย่างนิ่งคงที่นะครับ ฉะนั้นโดยสรุปเนี่ยนะฮะน้ำหนักผมเจ็ดสิบห้ากิโลนะฮะ ผมยืนเพื่อทดสอบทีละจุดนะครับ ผมตีซะน้ำหนักผมเจ็ดสิบกิโลแล้วกันนะฮะ ถ้าจุดถ้าการรับน้ำหนักเนี่ยจุดละเจ็ดสิบกิโลเนี่ยสี่จุดเนี่ยก็รวมกันทั้งหมดเนี่ยเท่ากับสองร้อยแปดสิบเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ confirm ได้เลยว่า เต็นท์ตัวนี้รับน้ำหนักได้โครงสร้างของตัว rack ตัวนี้รับน้ำหนักทั้งเต็นท์ทั้งคนที่ไปนอนเนี่ยรวมกันแล้วเนี่ย สองร้อยแปดสิบกิโลสบายๆแต่ในความเป็นจริงเนี่ยความเป็นจริงแล้วเนี่ยรับไม่ถึง ในการใช้งานจริงแล้วเนี่ยเราเราใช้ไม่ถึงนะครับ ในการใช้งานจริงเนี่ยตัวเต็นท์เนี่ยหนัก ห้าสิบหกกิโลเราตีซะหกสิบกิโลแล้วกันนะครับ น้ำหนักตัวผมเนี่ย เจ็ดสิบห้าตีซะแปดสิบ แปดสิบ บวก หกสิบ ก็เท่ากับอ่า หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ ถ่ายแรงลงสี่จุดเราหารสี่เลยนะครับ เท่ากับการรับแรงเนี่ยจุดละ สามสิบห้า กิโลกรัมเองนะฮะ อ่า ยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งเลยที่ผมขึ้นไปยืนนะครับ ทีละจุดนะฮะ ตามน้ำหนักตัวผม เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคิดน้ำหนัก ถ้าคิดการรับน้ำหนักได้สูงสุด สองร้อยแปดสิบ กิโลนะครับ ก็ตัวเต็นท์หนัก หกสิบ ก็สามารถรับน้ำหนักคนเนี่ย นะฮะ ได้อีก อ่า สองร้อยยี่สิบ กิโล ก็ตัวคนน้ำหนัก ร้อย โล สองคนเนี่ยขึ้นไปนอนได้สบายนะฮะ โครงสร้างแร็คตัวนี้รับแรงได้สบายนะฮะ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมั่นใจได้ได้เลยนะครับว่า แร็คที่สร้างขึ้นมาโดยการถ่ายเทแรง อ่า ตามที่ผมออกแบบเนี่ยนะฮะ ถ่ายเทแรงลงพื้นเนี่ยนะครับ พื้นกระบะนะครับ มีความแข็งแรง รับ รับน้ำหนักได้ขั้นต่ำคือ สองร้อยแปดสิบ กิโลแน่นอนครับ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูเรื่อง อ่า โครงสร้างต่างๆนะครับ ว่าการสร้างขึ้นมาเนี่ยรายละเอียดเป็นยังไงบ้างนะครับ ครับ อย่างแรกเลยเนี่ย ผมสร้างเจ้าเหล็ก นะฮะ สำหรับยึดเข้ากับตัว รางของตัว roller มาเนี่ยทั้งหมด สี่ ชิ้น นะครับ โดย ตัดเป็นทรงทรง ข้าวหลามตัดอย่างที่เห็นอย่างเงี้ยนะฮะ ครับ แล้วก็เจ้าตัวน็อตเนี่ยสามารถสอดไปในรางนี้นะฮะ สอดเข้าไปในรางแล้วก็ มันจะโด่ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ยึด ตัวยึด เราก็ยึดเข้ากับเหล็กตัวที่ผมที่สร้างขึ้นมาเนี่ยเข้ากับตัวรางนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็มาสร้างตัวคานแร็คนะฮะ คานแร็คเนี่ยผมใช้เหล็กหนา สามมิลนะฮะ ขนาดอ่า นิ้วหนึ่งสี่นะครับ ไม่มีแอ่นเลยนะครับ ผมทดลองวางเต็นท์ไม่มีแอ่น แล้วก็ผมทดลองขึ้นไปไปนั่งไปนอนแล้ว ไม่มีแอ่น รับน้ำหนักได้นะฮะ โดยสามารถถอดออกได้จากน็อตตัวด้านบนนะฮะ สองตัวนี้ซ้ายขวานะครับ เวลาถอดออกเนี่ยก็ต้องถอดฝาครอบ ตัวนี้ออกมาก่อนนะฮะ ด้วย ด้วยสกรูสองตัวที่ผมทำยึดเอาไว้นะครับ เปิดทั้งสองข้างนะฮะ แล้วก็ปลดแต่ตัวคานแร็คออกมาได้ ถ้าเกิดเราอยากจะบรรทุกของที่แบบสูงๆนะครับ โดยทั้งสี่ตัวเนี่ยนะฮะออกแบบเหมือนกันนะฮะ นี่นะครับ สร้างขึ้นมาทั้งหมดสี่ตัวนะฮะ ส่วนด้านบนของตัวแหลกเนี่ยนะครับ ผมใช้แผ่นอลูมิเนียมวางด้านบน เพราะว่าเวลาเราวางเต็นท์เนี่ย เพื่อไม่ให้ตัวคานรับเต็นท์เนี่ย ถูกับตัวคานแหลก เพื่อไม่ให้สีถลอกให้มาอยู่บนผิวตัวนี้แทน ถ้าตัวนี้มันสึกหรอ เราก็สามารถถอดเปลี่ยนได้โดยผมยึด rivet นะฮะ หรือจะไม่ยึด rivet ได้จะเป็นสกรูเกลียวปล่อยก็ได้ แต่ตัวนี้ผมทำไว้ผมยึดด้วย rivet นะฮะ แล้วผมก็เซตตำแหน่งให้ตัวรางเนี่ยนะครับ อยู่บนหัว rivet นะฮะ ทั้งซ้ายทั้งขวานะฮะ โดยวัดระดับ อ่า โดยวัดระยะซ้ายขวาเนี่ยให้ อ่า ให้ตัวเต็นท์เนี่ยอยู่กึ่งกลางพอดี เพราะฉะนั้นเวลาเราจะติดตั้งเต็นท์กับตัวรถเนี่ยไม่ต้องมาคอยวัดซ้ายขวา แค่วางให้เข้าตำแหน่ง ตามจุดที่ ที่ ที่ mark และยิง rivet เอาไว้เนี่ย ก็จะอยู่กึ่งกลางเลยตัวเต็นท์นะครับ โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูโครงสร้างด้านในนะครับ เพราะผมดีไซน์การรับน้ำหนักยังไงนะครับ เดี๋ยวลองไปดูกัน ทั้งหมดนะครับ ผมทิ้งน้ำหนักทั้งหมดเนี่ยลงมาที่พื้นรถเลยนะ ในแนวดิ่ง ในแนวแกน Y นะฮะ โดยทำเสาขึ้นมาสี่ต้นนะฮะ รับในตำแหน่งที่ ที่เรา เรา เรายึดขาเต็นท์นะฮะ ก็คือจากคานแหลกตัวนี้เนี่ยนะฮะ จะถ่ายแรงมาที่ตัว ที่ตัวยึดเข้ากับตัว ตัวรางของตัว ตัวฝาครอบกระบะนะฮะ จากรางฝาครอบกระบะเนี่ยผมทำเสารับนะฮะ ทำเสารับโดยทำเสาเป็นตัว ที นะฮะ เป็นตัว ที ไม่ใช่เป็นตัว ที เดี๋ยวมีตัวคาดด้านล่างนะฮะ ด้านล่างตัวนี้ แล้วข้างบนเนี่ยก็จะเป็นตัว ที ด้านบนอีกทีหนึ่งนะครับ โดยด้านบนเนี่ย เจ้าตัวคานที่ผมเชื่อมต่อกับเหล็กท่อนนี้เนี่ย มันจะไปยันอยู่กับตัว ตัวใต้ท้องของตัวราง รางฝาครอบกระบะพอดีนะครับ นะฮะ ซึ่งก็จะถ่ายแรงทั้งหมดเนี่ยลงมาที่ตัว ตัวเหล็กที่เป็นตัวทีที่เป็นตัวคานตัวนี้นะครับ แล้วก็ถ่ายแรงมายังเสา แล้วก็ทิ้งลงมาที่พื้นนะฮะ โดยตำแหน่งนี้เนี่ยผมมียึดน็อตอีกสองตัวเพื่อ เพื่อล็อกไม่ให้เสาตัวนี้มันเกิดการขยับได้นะครับ ส่วนตัวที่ทิ้งลงพื้นเนี่ยผมก็เชื่อมเหล็กตัวนี้ทำเป็นตัว L ออกมานะฮะ เพื่อให้ เพื่อให้เสาตัวนี้ไม่สามารถขยับได้นะครับ ทำเหมือนกันทั้งซ้ายทั้งขวานะครับส่วนตัวเสาด้านในนะครับ ก็เช่นกันนะครับ ถ่ายด้านนี้มันที่ย้อนแสงนะ ตัวตำแหน่งที่รับ รับน้ำหนักจากเต็นท์เนี่ย ก็จะมีเสานะฮะ ก็ลักษณะเดียวกันนะครับทำเป็นตัว ที นะฮะ และให้นั่งอยู่บนขอบกระบะนะฮะซึ่งซึ่งตรงขอบกระบะตรงบริเวณนี้เนี่ย เจ้าตัว liner เนี่ยจะสูงลอย มันจะไม่ได้แนบกับตัวตัวตัวซุ้มล้อตรงนี้พอดีนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเลยต้องเสริมเหล็กแผ่น เข้าไปอีกแผ่นหนึ่งนะฮะ เพื่อกดให้ตัวพลาสติกไอ้ตัว liner ของกระบะเนี่ยมันยุบแนบกับตัวซุ้มล้อพอดี เพื่อให้มันถ่ายแรงไม่มี gap ไม่มีช่องว่างนะฮะ แล้วตัวนี้เนี่ยผม ผมอ่า ป้องกันไม่ให้มันเคลื่อนที่โดยการผมหยอดกาวเลยนะครับ เพราะว่าไม่รู้จะออกแบบการยึดจับยังไงก็คือ ใช้กาวเนี่ย หยอดกาวตาช้างเนี่ยหยอดไม่ให้เกิดการเคลื่อนที่ ซึ่งล็อกแน่นนะครับ แน่นมากโยกไม่มีไป นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย น้ำหนักเต็นท์ทั้งหมดเนี่ยหรือเวลาเราขึ้นไปนอนแล้วเนี่ย ก็จะถ่ายแรงผ่านผ่าน จุด support ทั้งหมดสี่จุดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่โดยทั้งสี่จุดจะทิ้งน้ำหนักลงมาที่พื้นกระบะ นะฮะ พื้นกระบะเลยซึ่งมีความแข็งแรงกระบะไม่ฉีกไม่ขาดแน่กระบะไม่แบะ นะครับ ส่วนการรับแรงนะครับในแนว แกน X ที่เป็นซ้ายขวานะครับ ผมจะ ทำเพจตัวนี้นะครับขึ้นมาคอยประคองเอาไว้นะฮะ เป็นเพจเป็นเป็นเพจเป็นฉากลงมานะฮะ ครับประคอง ทั้งสี่ตัว นี่นะครับ สี่ตัว เพื่อรับแรงเหวี่ยง ในแนวแกน X นะครับในด้านซ้ายและขวา นะครับส่วนในแรงเหวี่ยง ด้านหน้าและหลังเนี่ยมันก็จะใช้ตัวน็อต ที่อยู่ด้านในสองตัวนี้เป็นตัวรับแรง นะครับ แล้วก็ผมสร้างชิ้นงานออกมาทั้งหมดเนี่ยแล้วก็ทำสีนะฮะ ผมใช้สีทาเหล็กเนี่ยรองพื้นก่อนทาใช้สีทาเนี่ยทารองพื้นนะครับแล้วก็ซื้อสีสเปรย์ยิงทรายมานะครับพ่นทับอีกทีนึงนะ ทั้งหมดเนี่ยใช้ไปทั้งหมดเนี่ยสองกระป๋อง นะครับกระป๋องละสองร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะครับสั่งซื้อไปซื้อที่ร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้างแถวบ้านหรือจะซื้อใน Lazada ก็ได้ใน Lazada กระป๋องกระป๋องนึงรู้สึกกับสามร้อยกว่าบาทนะครับ เบ็ดเสร็จนะครับ งบประมาณที่ใช้ก็ ไม่เกิน สองพัน บาทอ๋อผมลืมบอกลืมบอกไปนะครับน็อตที่ใช้นะฮะ ทุกตัวเนี่ยเป็นน็อตสแตนเลสทั้งหมดนะครับ กันสนิมนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ ออกมาก็สวยงามนะฮะ จะเป็นแบบนี้นะครับ